สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพ่อเจขยี้ซ้ำโพสต์รูปเจ้านายน้องจูเน่พร้อมแฮชแท็กแปะหัวใจตอกย้ำความสัมพันธ์หลังจากที่ก่อนหน้านี้นักแสดงหนุ่มนนกุลชานนท์โพสต์ไทม์ใต้โพสต์ของเจ้านายที่ออกมาโพสต์คลิปเบื้องหลังการทำเพลงกับจูเน่ว่าคบกันหรือซึ่งเจ้านายก็ได้เข้ามาตอบกลับแบบคลุมเครือสุดๆด้วยเสียงหัวเราะแต่ไม่มีการชี้แจงใดๆล่าสุดเรียกว่าเป็นการขยี้ซ้ำความสัมพันธ์เข้าไปอีกเมื่อพ่อเจเจตรินได้ออกมาโพสต์รูปลูกชายและสาวจูเน่พร้อมแคปชั่นชวนกรีดว่าแฮชแท็กแปะหัวใจ14 กุมภาฟังพร้อมกันงานนี้ก็ไม่รู้ว่าแปะหัวใจที่ว่าคือชื่อเพลงหรือมีแอบแฝงอะไรยังไงด้วยหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้ๆชาวจิ้นคิดไปไกลลิบแล้วละจ้าขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ